กราบเรียนนายนทีพรหมภักดีนายอำเภอด่านซ้าย ที่เคารพอย่างสูงกระผมนายประสาทแก้วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาหอและคณะกรรมการจัดงานขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในงานประเพณีบุญหลวงและการเล่นผีตาโขน วัดศรีภูมิบ้านนาหอประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ งานประเพณีประเพณีบุญหลวงและการเล่นผีตาโขนหรือที่เรียกว่าบุญหลวงหรือบุญพระเวท สำหรับ งานบุญบูชากัน เทศบุญมหาชาติของวัดศรีภูมิบ้านนาหอนั้นจะมีขึ้นในเดือนแปดของทุกปีหลังจากบุญหลวงของวัดพลชัยอำเภอด่านซ้ายแล้ว ซึ่งในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้กำหนดจัดขึ้นในวันที่ สี่ ห้า หก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดศรีภูมิบ้านนาหอ ซึ่งเป็นงานประเพณีและการเล่นพื้นบ้านที่แสดงออกถึงศิลปวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น และเกี่ยวโยงกับบุญพระเวสสันดรชาดกหรือเทศมหาชาติประจำปีมาจนถึงปัจจุบันนี้โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อสืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามให้สืบต่อไป สอง เพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่คู่สังคมไทย สาม เพื่อสร้างความรักสมัครสมานสามัคคีและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ของประชาชนในหมู่บ้านและตำบล สี่ เพื่อปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนและเยาวชนได้ตระหนักเห็นความสำคัญของจารีตประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่าน ประธานกล่าวเปิดงานประเพณี บุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนวัดศรีภูมิบ้านนาหอประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาหอพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนตำบล พร้อมเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลนาหอท่านสมาชิก สภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยเขตอำเภอด่านซ้ายเขตหนึ่งของเรานะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการตลอดจนพี่น้องประชาชนทุกท่าน กับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธาน ในงานประเพณีบุญหลวงและการเล่นผีตะโขนของวัดศรีภูมิของเรา ซึ่งปีนี้เป็นการจัดงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับงานบุญหลวงหรือการ ได้เล่นผีตะโขนนะครับ เราก็จัดขึ้นทุกปี ในเดือนหกหรือในห้วง เดือนมิถุนาจนถึงกรกฎาคมนะครับการจัดครั้งแรก ต้องจัดที่วัดพลชัยเป็นหลักนะครับแล้วก็ จะมีงานส่งเสริมการท่องเที่ยวที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอ ซึ่งการจัดงาน ตั้งแต่หนึ่งถึงสามนั้นถือว่า ทุกคนพวกเราทั้งอำเภอด่านซ้ายเนี่ย ร่วมแรงร่วมใจกันจนทำให้การจัดงานครั้งแรกประสบความสำเร็จ การจัดงานครั้งนี้เป็นจัดเป็นการจัดงานครั้งที่สองตามวัฒนธรรมประเพณีที่เราปฏิบัติสืบทอดกันมา วัดศรีภูมิเนี่ยดูตามประวัติศาสตร์แล้วถือว่าเป็นวัดที่มีความเก่าแก่ มีการก่อสร้างมาตั้งแต่ตั้งแต่พอศสองพัน เก้าสิบห้านับจนถึงปัจจุบัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ ปีแล้วนะครับ มีวัตถุ ที่บ่งบอก หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่ในบริเวณนี้ มากมายที่เป็นการยืนยันถึงความเก่าแก่ นะครับตลอดจนมีสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ที่เราต้องจารึกก็คือเป็นที่ เป็นคุ้มของเจ้าเมืองด่านซ้ายในสมัยอดีตนะครับที่อยู่บริเวณตรงนั้นนะครับ การจัดงานประเพณีบุญหลวงและการเล่นผีตาโขนนั้น ที่ ได้ รับฟังการกล่าวรายงานชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นการอนุรักษ์สืบสานต่อยอด ไม่ว่าจะเป็นพิธีทางศาสนาก็คือพระพุทธศาสนาของเราซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติของเราเนี่ย เราจะละทิ้งไม่ได้ต้องมีการสืบสานต่อ เรื่องวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามต่างๆตรงนี้นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่พยายามยึดเหนี่ยวจิตใจให้เราเนี่ย ไม่ทำให้พวกเรา กระทำในสิ่งที่ไม่ดีด้วยความสมัครใจด้วยความศรัทธา จึงทำให้พี่น้องของเรา อยู่ด้วยกันมาจนจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ในภาพรวมไม่ว่าจะเป็นระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดและระดับประเทศ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในประวัติศาสตร์ของเราก็อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ การจัดงานประเพณีบุญหลวง เริ่มต้นจริงๆก็คือบุญพระเวทนั่นแหละฮะแต่ปัจจุบัน เราจะสังเกตได้ว่า คนสมัยปัจจุบันเนี่ย อาจจะมีภาระหน้าที่การงานเลยไม่มีคนมาร่วมเยอะ โดยเฉพาะ การฟังการเทศมหาชาติ รู้สึกว่ามีคนมาเป็นเจ้าภาพน้อยนะครับในปีนี้ของวัด ศรีภูมิของเรานะครับถ้าหากท่านใดที่มีจิตศรัทธา อยากจะให้ทุกท่านช่วยกันประชาสัมพันธ์ มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพแต่ละกัน ให้ครบ ตามที่ เราจะได้มีการฟังเทศกัน สำหรับบุคคลใดที่ได้ฟังเทศมหาชาติจบทุกกันเนี่ย ท่านจะมีอานิสงส์ เป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งคนสมัยโบราณเนี่ย จะนั่งฟังจนกันแรกจนกันสุดท้ายเลย เพราะฉะนั้นปีนี้ท่านใดที่ไม่ติดภาระ ภารกิจสำคัญเนี่ยอยากจะให้มาเป็นเจ้าภาพร่วมกันแล้วก็ มาฟังเทศให้ครบตามนั้นนะครับ ส่วนเกี่ยวกับเรื่องการเล่น ผีตาโขนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็นผลพลอยได้มาจากงานประเพณีบุญหลวงนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวทั้งประเทศแล้วก็ทั่วโลกรู้จักเป็นสิ่งนี้ ก็คือผีตาโขนนะครับจึงทำให้คนทั่วโลกได้มาเยี่ยมชมบ้านเรานะครับ เรื่องตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ ซึ่งทำให้ พี่น้องเราเนี่ยมีรายได้เสริมใช่ไหมฮะ เกิดการหมุนเวียนจับจ่ายใช้สอยอะไรต่างผลดีที่เกิดขึ้นก็คือพี่น้องบ้านเรานะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนตำบลตลอดจน ทางคณะกรรมการผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้าน แล้วก็พี่น้อง ชาวตำบลนาหอทุกท่านที่ ร่วมแรงร่วมใจกัน ในการจัดงานในวันนี้ นะครับก็ขออำนวยอวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้ จงประสบผลสำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอเปิดงานประเพณีบุญหลวงและการเล่นผีตาโขน วัดศรีภูมิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
สาธุเทพเจ้าเหล่าเทวดาท่านอนุโมทนาแล้วนะครับพี่น้อง อ่าก็ เป็นการอ้าว นักเรียนของ คุณครูจุ๋ม มีอะไรที่จะ แสดงนะครับให้ท่านผู้เกียรติได้ชม ในวาระ ที่ท่านอำเภอได้เปิดงานเรียบร้อยแล้วผีตาโขนเต้นยังไงก็เต้นดูว่าชั้นเชิงการเต้น ของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองผือของเรานะครับ อะไรนะ แจ้งนางฟ้า โอ้แก๊งนางฟ้าแก๊งนางฟ้าโอ้เต้นแอวรูดนั้นเสาแล้วเนาะ <laughs> เอาชุดใหม่ชุดใหม่ เอามามาไหนไหน ผู้นำขึ้นมาตรงนี้สิลูกขึ้นมาขึ้นมาลูกมา มามาหาตานี่มา เข้ามานี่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 มาหาตานี่มามานี่ เออแล้วหนูอย่าไปบิ่นโพดเด้อมันที่ตกนี่ <laughs> เออนั่นแหละเต้นตรงนั้นแหละลูก อ่ะพร้อมแล้วนะครับฝ่ายดนตรีของเรานะ อย่ายากกันลูก ตัวเองไม่จะตกแบบยากกันนะ อ่าแป๊บหนึ่งถ้าดนตรีไม่ขึ้นแล้วก็มันมันก็ดิ้นไม่ออกนะ จริงๆนะ <laughs> อ่าเสียงดนตรีนะเป็นสื่อจริงๆนะครับพี่น้อง อ่าถ้า ไปในงานแล้วได้ยินเสียง อ่ากลองเสียงแคนเสียงพิณนี้โอ้โหครับมันปลื้มใจแล้วก็มันอ่าคื้มอกคื้มใจนะครับอ่าเส้นเอ็นมันก็จะยืดกระตุกกระติกกระตุกกระติกขึ้นมานะฮะ อันนี้แสดงให้เห็นว่า นักเรียนของเรานั้นได้ฝึกฝน มาอย่างดีนะครับจากคุณครูผู้ ฝึกสอนนะครับท่านคุณครู จารุวรรณดีใหม่นะครับคุณครูว่านหนองผือของเรานะครับ สำหรับ โอเคเชิญนะฮะ
พวกเฮาแก๊งนางฟ้า มือนี้นา สิพามวนเดานา และอยู่ทวนทวนบ่เป็นการรบกวนซุ่มเจ้าดอกนอบ่เป็นการรบกวนซุ่มเจ้าดอกนอ ตะเว้นพวมสิตกดิน นกกาบอยบินสู่รงรัง แต่ซุ่มเฮาเจาะสิออกจากหัง รวมแก่งขอตังไปเที่ยวสน ไทยบ้านเอิญว่าแก่งนางฟ้า ป้าแป้งแต่งหน้าพ่อกระเทินไล่สดเช็คอินแล้วออกสน กำข้อเหล่านอเพิ่นให้โซคัก แก่งนางฟ้า ฉายาผู้บ่าวเอิญแคปชั่นของเพิ่นของเพิ่นของเพิ่นในเอิญว่านางฟ้า เมาแล้วละกระเดาเงียบเงียบอาผู้ใส่ละกระเดางับงับนา ปลาละคือแหล่ปื้อปื้อได้แค่ตึกแสงซื่อๆคือเขาว่าละคือ อันว่าไฟแสงสีเปลี่ยนผีให้เป็นคน พวกเฮาแก๊งนางฟ้า มือหนาสิพามวนเดานั้นอยู่ทวนทวนบ่เป็นการรบกวนซุ่มเจ้าดอกนอบ่เป็นการรบกวนซุ่มเจ้าดอกนอ แค่เหล่าขาวเมาหัวสักนี่คือเอกลักษณ์ของแกงนางฟ้า ถ้าแป้งอกโลกเขาตั้งแต่นาเลี้ยวเบิ่งคอเบิ่งขาคือเล่ดำคักแน่เลี้ยวเบิ่งคอเบิ่งขาคือเล่ดำคักแน่ เอาอันนี้พอแต่ใดยินเสียงหมอลำกระแมนบานไตปัญญาหูพึ่งแท้แพ้มาแม่สู่รวมแกงอะนางฟ้าสีแปลงโสมโดดดงลงละกระดิ่งดาวดาวใส่ผู้เป่าไทยบ้านไทยบ้านให้เปิ้นแนมแนมมาแหลกกะแหลกเป็ดแหลกลายผู้แหลกสดกะแลมันหนาเดินหมู่พวกมามวนน้ำกันเด้อละนอพี่น้องเอ้ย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 เด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอละละเด้อเด้อไอเด้อ แก๊งนางฟ้า ฉายาผู้บ่าวเอิญแคปชั่นของเพิ่นของเพิ่นของเพิ่นในเอิญว่านางฟ้า เมาแล้วละกระเดาแงบแงบเอาผู้ใส่ละกระเดางับงับนางฟ้าละคือเละปื้อปื้อได้แค่ตึกแสงซื่อๆคือเขาว่าละคือ อันว่าไฟแสงสีเปลี่ยนผีให้เป็นคน พวกเฮาแก๊งนางฟ้า มือหนาสิพามวนเดานั้นละอยู่ทวนทวนบ่เป็นการรบกวนซุ่มเจ้าดอกนอบ่เป็นการรบกวนซุ่มเจ้าดอกนอ แค่เหล่าขาวเมาหัวสักนี่คือเอกลักษณ์ของแก๊ง นางฟ้า ถ้าแป้งอกโลกเขาตั้งแต่นาเลี้ยวเบิ่งคอเบิ่งขาคือเล่ดำคักแน่เลี้ยวเบิ่งคอเบิ่งขาคือเล่ดำคักแน่ เอาอันนี้พอแต่ใดยินเสียงหมอลำกระแมนบ้านไตบ้านเหงาหูพึ่งแท้แท้มาแม่สูรวมแกงอะนางฟ้าสีแปลงสูมโดดดงลงละกลิ่นดาวดาวใส่ผู้เบาให้บ้านให้บ้านให้เพิ่นแนมแนมมาแหลกกะแหลกเป็ดแหลกลายผู้แหลกสดกะแลมันหนางานเอินหมู่พวกมามวนน้ำกันแน่ละนอพี่น้องเอ้ยเอิงเอ้ยเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อเอ้ยละละเด้อเด้อไอเด้อ
อ้าวจบลงเรียบร้อยเสียงปรบมือเหมือนเสียงสวรรค์นะครับพี่น้องขอขอบคุณแทนลูกๆหลานๆนะครับเนาะโอเอลกระดิ่งกระเดกกระเดวดีจังเลยเนี่ย <laughs> ครับในโอกาสนี้นะครับขอเชิญตัวแทนเนาะก็ขอกราบเชิญท่านนายอำเภอด่านซ้ายได้มอบรางวัล ให้เป็นกำลังใจให้กับนะดาวเต้นของเรานะครับเด็กและเยาวชนวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านมาเป็นกำลังใจให้ผมก็เชื่อเหลือเกินว่าความภาคภูมิใจของเด็กเหล่านี้คงจะจับ ตึงติดตาใจไปตลอดกาลนะครับ ตากล้องครับตากล้อง อ๋อท่านบันทึกภาพไว้ร่วม ด้วยนะครับ ครับก็ขอขอบคุณลูกๆหลานๆนะครับ ที่มาให้ความบันเทิงร่วมสนุกสนานบนประเพณีนะครับ ครับ ต่อจากนี้ไปนะครับเป็นการ แสดงรำจาก นักเรียนผู้สูงวัยตำบลนาขอนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลนาขอนะครับพร้อมแล้วนะครับเชิญนางรำได้เลยนะครับด้านหน้านะครับลูกหลานได้แสดงไปแล้ว ตอนนี้ให้ยายฟ้อนนำแดวสังมันวา <laughs> ครับก็เมื่อกี้นะครับก็เห็นท่านผู้นำทางวัฒนธรรมประเพณีเจ้าแม่นางเทียมประกายมาศนะครับพร้อมด้วยทีมงานของท่านก็ได้มาถึงเรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นก็มาพอดีพอดีเนาะเจ้าแม่นี่นึก ไม่รู้ว่านัดกันหรือยังไงเอาเดี๋ยวจะไปชมตอนลำนักเรียนผู้สูงวัยดอกเด้อจะว่าอย่างนั้นแหละน้องเนี่ย <laughs> เป็นกำลังใจนะครับนี่แหละพี่น้องกำลังใจของผู้นำทางด้านวัฒนธรรมประเพณีนั้นเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ พร้อมแล้วดนตรีได้เลยครับ
สาวด่านซ้ายแก้มไม่ลายเป็นตาหัก อายเห็นแล้วหลงมักหลงหักจนหมดหัวใจ สบตาหวานหวานอายสถานหวันไหว แรกเจอก็บ่อยากไกลอยากอยู่ด้านซ้ายเมืองเลย เหมือนโชคดลเหมือนบุญบันดาลบันดล ให้อายพบหน้ามนคนงามนามเพราะสามเชยรอยยิ้มซึ้งซึ้งดึงใจอายอยากเป็นเคยเว้าจริงบ่โกหกเลยอยากขอเป็นเคยด้านซ้าย อายเคยเจอเจอคน หลายแห่งหนหลายตำบลมามากมาย แต่บ่เคยเอ่ยคำมัดจำหักไผ คือจังสาวด่านซ้ายถิ่นประเพณีแห่ผีตาโขน แก้มไม่ลายโปรดรับรักอายแน่เด้อ อย่าทิ้งให้พร่ำเพอ ละเมอเสียผู้เสียคน ใจดวงน้อยๆร้อยเคียงอายสักคนสัญญาจะรักษาจนฟ้าดินสูญสิ้นสลาย อายเคยเจอเจอคน หลายแห่งหนหลายตำบลมามากมาย แต่บ่เคยเอ่ยคำมัดจำหักไผ คือจังสาวด่านซ้ายถิ่นประเพณีแห่ผีตาโขน แก้มไม่ลายโปรดรับรักอายแน่เด้อ อย่าทิ้งให้พร่ำเพอ ละเมอเสียผู้เสียคน ใจดวงน้อยๆร้อยเคียงอายสักคนสัญญาจะรักษาจนฟ้าดินสูญสิ้นสลาย สาวด่านซ้ายแก้มไม่ลายเป็นตาหัก อายเห็นแล้วหลงมักหลงหักจนหมดหัวใจ สบตาวันหวานอายสถานวันไหว แรกเจอก็บ่อยากไกลอยากอยู่ด้านซ้ายเมืองเลย เหมือนโชคดลเหมือนบุญบันดาลบันดล ให้อายพบหน้ามนคนงามนามเพราะสามเชยรอยยิ้มซึ้งซึ้งดึงใจอายอยากเป็นเคยเว้าจริงบ่โกหกเลยอยากขอเป็นเคยด่านซ้าย อายเคยเจอเจอคน หลายแห่งหนหลายตำบลมามากมาย แต่บ่เคยเอ่ยคำมัดจำหักไผ คือจังสาวด่านซ้ายถิ่นประเพณีแห่ผีตาโขน แก้มไม่ลายโปรดรับรักอายแน่เด้อ อย่าทิ้งให้พร่ำเพอ ละเมอเสียผู้เสียคน ใจดวงน้อยๆร้อยเคียงอายสักคนสัญญาจะรักษาจนฟ้าดินสูญสิ้นสลาย อายเคยเจอเจอคน หลายแห่งหนหลายตำบลมามากมาย แต่บ่เคยเอ่ยคำมัดจำหักไผ คือจังสาวด่านซ้ายถิ่นประเพณีแห่ผีตาโขน แก้มไม่ลายโปรดรับรักอายแน่เด้อ อย่าทิ้งให้พร่ำเพอ ละเมอเสียผู้เสียคน ใจดวงน้อยๆร้อยเคียงอายสักคนสัญญาจะรักษาจนฟ้าดินสูญสิ้นสลาย
โอ้โหจบลงด้วยความสวยงาม